ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ให้ลูกเลือกร้านอาหาร เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับ 2 ไปกินร้านสปาเกตตี้ ซึ่งทั้งสองทางครูก็อยากกินหมด พอให้ทางเลือกไปปุ๊บ ลูกก็เลือกอันนี้ เลือกทางที่2 โอเค เราก็ขับรถกันไปทันทีเลย ไม่มีการโต้เถียง ไม่มีการทะเลาะอะไรทั้งสิ้น อันแรกอย่างแรกเลย ง่ายสุดคือกินร้านไหน กินร้านไหนเนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตประจำทุกบ้านนะคะ เพราะว่าคำถามคุณผิดไง สามีคุณถามว่าที่รักกินร้านไหน คำถามเขาผิดไง มันก็เลยไม่สงบไงในบ้านอ่ะ ใช่เปล่า เขาต้องถามว่าที่รักกินร้านที่หนึ่งหรือกินร้านที่สองแบบนี้ต่างหาก <laughs> เพราะด้วยอัตโนมัติเมื่อเราได้รับทางเลือก เราจะเลือกค่ะ อะไรอีกคะ ลูกเล็กๆ หนูจะอาบน้ำกับของเล่นชิ้นนี้ หรือจะอาบน้ำกับของเล่นชิ้นนี้ หนูจะให้แม่อาบน้ำหรือหนูจะให้พ่ออาบน้ำทั้งสองทางโอเคหมดปะหนูจะให้แม่อาบน้ำหรือหนูจะอาบน้ำกับพี่เลี้ยง ทั้งสองทางเราโอเค โดยอัตโนมัติเขาจะเลือกค่ะ แล้วเรายิ้ม อาวุธของนางฟ้าคือรอยยิ้มนะคะ ปัญหาที่คนใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ผล คือเขาให้อีกทางเลือกหนึ่งที่เขาจะไม่ทำจริงๆ เราเรียกว่าการขู่ค่ะ ทางที่หนึ่งเราต้องการ แต่ทางที่สองกลับกลายเป็นการขู่ อย่างเช่น เราจะออกเดินทางกันแล้วลูก แต่เขายังไม่พร้อมไง หนูมีสองทางเลือก คือหนึ่งรีบวิ่งไปขึ้นรถให้เร็วที่สุด หรือสองหนูไม่ต้องไป แล้วอยู่บ้านคนเดียว นั่นอาจจะเป็นทางเลือกของลูกวัยรุ่นได้ อันที่หนึ่งนะลูกไปกับพ่อแม่ไปตอนนี้เลย หรืออย่างที่สองหนูอยู่บ้านและทำสิ่งที่หนูอยากทำอันนี้คุณให้ทางเลือกนี้กับลูกวัยรุ่นได้ แต่ว่าลูกคุณ7ขวบ ลูกคุณ8ขวบ ลูก5ขวบ ให้ทางเลือกว่าเราจะไปโดยที่หนูอยู่บ้านคนเดียว ไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้เทคนิคนี้ไม่ถูกต้องจะกลายเป็นการขู่ ซึ่งมันไม่โอเค และพอขู่แล้วเป็นยังไงเพราะคุณก็ไม่ทำจริงๆ ใช่ไหมล่ะ คุณกล้าเหรอที่จะทิ้งเด็กเล็กไว้บ้านคนเดียว คุณไม่กล้า คุณไม่ทำหรอก และเมื่อเขาเรียนรู้ว่า คุณก็แค่ขู่ คุณไม่ทำจริง ๆ อันที่จริงแล้วคุณต้องการอะไร เขาเรียนรู้ หลังจากนั้นคำพูดของคุณ มันก็เลยไม่ได้ผลอีก ยังไงล่ะคะ ครูสอนมาถึงตรงเนี้ย คุณเข้าใจหรือยังว่าที่ผ่านมาทำไมคุณพูดแล้วลูกไม่ฟัง เข้าใจหลุมพรางที่คุณตกลงไปแบบไม่รู้ตัวหรือยังคะ เพื่อจะใช้สิ่งนี้ได้อย่างดี คุณจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ คุณจะต้องรู้จักครีเอทีฟอย่าน่าเบื่อค่ะ การเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะคะ การปฏิบัติหน้าที่พ่อแม่ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะ จงมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ลองยกหนึ่งสถานการณ์มาดิ ยกความท้าทายอันนึงมาที่เป็นปัญหาของคุณตลอดเลยอะแล้วลองสร้างทางเลือกดูค่ะ สร้างทางเลือกที่คุณ happy ทั้งสองทาง และคุณเชื่อว่าลูกก็จะ happy ด้วยกับทั้งสองทางนั้น คุณคิดไว้ล่วงหน้า เพราะถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์จริงๆ มันอาจจะสร้างทางเลือกไม่ทัน เข้าใจไหมคะ คิดมาก่อนล่วงหน้า วางแผนมาก่อนล่วงหน้า สร้างทางเลือกมาก่อนล่วงหน้า และใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงออกกำลังกาย มีทางเลือกคือออกกำลังกายว่ายน้ำหรือตีกอล์ฟว่ายน้ำหรือโยคะ วิ่งหรือไปเตะบอลทางเลือกนี่คือชั่วโมงออกกำลังกาย นี่คือทางเลือก นี่คือชั่วโมงฝึกดนตรี นี่คือทางเลือกกีตาร์เปียโน ขับร้อง กลองโอ้โหทางเลือกมันมีมากมาย จงมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เมื่อคุณฝึกสร้างทางเลือก คุณจะยิ่งมีทางเลือกที่มันครีเอทีฟอะ